สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ห้า เดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทาง นิเคอิเช้า vip กับนิเคอิบ่าย vip นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้า ก็คัดได้เลยอยู่แค่สองตัวนะครับที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกนะครับ นิเคเช้า vip ผลออกวันนี้หนึ่งศูนย์แปดแปดหนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์แปด แปดหนึ่งนะครับ ใครนำหนึ่งไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับตัวเน้นนะครับ แต่ว่า ผมเจาะไอ้ไม่เข้าเนาะเพราะว่าผมไม่ได้เจาะที่เลขแปดตามหลักผมจะเจาะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งห้านะครับ ผมไปจับหนึ่งสองกับหนึ่งสี่แล้วก็จับห้าสอง ห้าสี่เลยนะครับก็ไม่ได้จับที่หนึ่งแปดนะครับ <coughs> ก็ถือว่าใครนำชุดวินไปวินนะครับก็เข้าเนาะหนึ่งแปดแปดหนึ่งตัวกลับนะครับ นะครับตัวกลับ ก็ถือว่าหนึ่งวิ่งโลดนะครับแต่ถ้าว่าผมจับหมดก็หนึ่งแปดเนาะ <coughs> แต่ว่าก็ อยู่ที่ดวงด้วยนะครับ ว่าดวงจับคู่จับคู่ไม่เข้านะครับ ผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะนะครับจับไม่เข้านะครับแต่วิ่งลูดเข้านะครับเลขชุดวินเข้า ครับ ก็เลือกจับให้แค่สองกับสี่ไม่ได้จับเลขแปดนะครับ ก็ทิ้งไว้ตัวเดียวนะตัวที่ทิ้งไว้ก็ออก <laughs> ครับก็มาตามกันต่อสำหรับนิเคบ่าย vip นะครับส่วนบ่าย vip บ่าย vip ผลออกหกเก้าหนึ่งสองหนึ่ง นะครับหกเก้าหนึ่งสองหนึ่ง ก็ถือว่าใครนำชุดวินไปวินนะครับก็เข้านะครับที่หนึ่งกับเก้านะครับหนึ่งกับเก้า ตัวที่เน้นไม่มาเนาะผมเน้นในที่เลขสามนะครับไม่เข้านะครับไปเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นมาทั้งสองแนวทางเลยนะครับ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยเลขหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง นะครับหนึ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยวิ่งโลดนะครับ ส่วนตัวเจาะชุดวินก็เก้าหนึ่งเนาะก็ผมเลือกที่สามนะครับก็จับสามหนึ่ง สามห้า สามเก้าแล้วก็ หนึ่งแปดนะครับแต่ถ้าผมจับเลขหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งสามนะครับหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งแปดมันจะได้ชุดหนึ่งเก้านะครับ ส่วนวินพิเศษ วินพิเศษก็เข้าเช้าอย่างเดียวเนาะนะครับเข้าหนึ่งกับแปดนะครับ เข้าหนึ่งกับแปด เดี๋ยวสองหนึ่งผมให้เน้นในที่ตอนเช้ามาออกตอนบ่าย ขอไปตรงนี้เสียงผม <laughs> ไม่ไม่ค่อยมีด้วยเนาะ <coughs> นะครับก็ถือว่าเข้าสอง สองหนึ่งเนี่ยสองหนึ่งผมเน้นในที่เช้าไม่ เนาะ หนึ่งเช้า ไปออกบ่าย ครับก็ถือว่าแนวทางก็ผ่านเนาะสำหรับชุดวินนะครับท่านที่ใช้ชุดวินก็ถือว่าเข้านะครับส่วนใครวิ่งรูดก็เข้านะครับส่วนตัวเจาะก็ผมเจาะไม่หมดเนาะ นะครับเจาะไม่ถูกตัวนะครับแต่ชุดวินเข้านะครับ กับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางในวันที่วันที่หกนะครับ วันที่หก เดือนสอง สองพันห้าร้อย หกสิบแปด กับ นิเคอิเช้า vip นิเคอิบ่าย vip กาผมหมดหมดแล้วมั้ง นี่ครับ ลองดูชุดวินนะครับชุดวินวันนี้ผมให้ที่ สี่สองสามหนึ่งศูนย์นะครับ สี่สอง สาม หนึ่งศูนย์นะครับสำหรับชุดวินนะครับเลขเด่นก็ ให้ที่สี่กับสอง สี่กับสอง ผมเน้นในที่เลขสี่นะครับวันนี้ก็ ก็ จับไปน้อยลงเนาะนะครับ สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์นะครับ จับไปที่สี่สองเลขเด่นมาด้วยกันแล้วก็สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ ส่วนท่านใดต้องการเพิ่มเติมนะครับจับเอาในชุดวินนะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวผมให้ห้าสี่หนึ่ง นะครับตามนี้เลยเนาะนะครับสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า vip ก็ สามชุดนะครับ ไม่ต้องเน้นหรอกเนาะ อ่ะติด เลขสามตัวก็ติดที่สี่หนึ่ง นะครับชุดวินก็ สี่สองสามหนึ่งศูนย์นะครับ กลับไปกันต่อที่นิเคบ่าย vip บ่าย vip วันนี้ผมให้ที่เก้าสองสามห้าเจ็ดนะครับ เก้าสอง เขียนเป็นสามซะแล้ว เก้าสอง สามห้าเจ็ด เลขเด่นก็คือเลขเก้ากับเลขสองนะครับ สังเกตแนวทางนะครับชนกันที่เลขสองนะครับวันนี้ผมเน้นให้ที่ เลขสองนะครับสำหรับนิเคอิบ่าย vip นะครับใครชอบเลขเก้าจับเลขเก้านะครับ ก็จับให้สามชุดนะครับวันนี้ มาให้ สองสาม สองห้าแล้วก็สองเจ็ดนะครับ สองสาม สองห้า สองเจ็ด สามตัวผมให้ที่ เก้าสองสาม ก็ สองสามเนาะนะครับ กับชุดวินเก้าสองสามห้าเจ็ดนะครับ เรามาดูวินพิเศษนะครับวินพิเศษก็สามารถเอาไปใช้ได้ทั้งสี่แนวทางเลยเนาะนะครับสำหรับนิเคเช้า V แล้วก็ปกแล้วก็นิเคบ่าย V แล้วก็ปกนะครับนี่คือชุดวินพิเศษนะครับก็สามารถเอาไปวิน ได้ทั้งสี่แนวทางนะครับ ก็เลขเด่นนะครับสี่สอง ของบ่าย เลขเด่นได้เก้ากับสองซ้ำกันที่เลขสองเนาะ นั้นผมเอามาเฉพาะเลขเก้า ครับ เอามาเฉพาะเลขเก้าส่วน เลขกำลังวัน ก็ติดห้ากับเจ็ดเอาไว้นะครับ นี่คือชุดวิน พิเศษนะครับก็สามารถเอาไปวินได้ทั้งสี่แนวทางเนาะนะครับทั้ง นิเคอิเช้านะครับบ่าย เช้า vip กับเช้าปกบ่าย vip กับ บ่ายปกนะครับก็ชุดนี้นะครับเอาไปวินนะครับชุดข้างล่าง ส่วนของเช้าเขาก็ตามนี้เลยนะครับเช้ากับบ่ายนะครับ กับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่หก เดือนสองนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ